างคนแบบชอบแบบเบิ้ลตีนเปล่าแล้วไอ้เชี่ยรถกูตัดร้อยห้าสิบแต่พอไปวิ่งจริงๆลูกห้าเก้าไม่มีชักข้างเต็มวาล์วเดิมมึงทำยังไงวิ่งร้อยหกสิบ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื่อซ้ายดาวยุโรปกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ Infinity Bank นะครับวันนี้ พี่นะครับจะมารีวิวนะครับรถ บักแดงอวบนะครับซึ่งก็คือเจ้าคันนี้เองนะครับแต่มันตอนนี้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เอ้ยสีม่วงนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้มันที่ชุดสีบักดุกยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็ชุดสีคันนี้ยังไม่เสร็จเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะช่างท็อปแกไม่ได้ส่งไปทำหรอกแกเป็นคนทำสีเองนะครับเพราะว่าแกเนี่ยเปิดร้านด้วยนะครับเปิดร้านทำสีที่บ้านด้วยแกก็เลยบอกพี่ว่าแบงค์เดี๋ยวเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะเพราะว่าเดี๋ยวรองานแต่งพี่เสร็จก่อนเพราะพี่ท็อปแกแต่งงานวันที่ห้านะครับก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับวันที่ห้าคือวันอาทิตย์คือพรุ่งนี้นั่นเองคืออันนี้พี่อัดคลิปวันนี้ลงวันนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็จะมองว่าพี่แบงค์ครับทำไมพี่แบงค์หายไปทีละ สามสี่ วันเลยพี่แบงค์ไม่ค่อยไม่ค่อยลงคลิปเลย คือพี่จะบอกว่าพี่อัดคลิปลงตลอดนะครับแต่คือมันเหลืองนะครับแล้วก็แบบมันคือพี่ลงอะไรไปมันเหลืองไปหมดเลยครับทุกคนซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจากคำพูดพี่หรือเปล่านะครับที่พี่พูดแบบพี่พูดคำหยาบหรือว่า พี่แบบสื่อถึงความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนพี่ก็จะพยายามงดคำหยาบแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้ดูคลิปนะครับเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าติดเหลืองแค่ไม่ได้เงินแต่พี่ยังไม่สนใจคนดูเหรอ มันไม่ใช่นะครับถ้าเราติดเหลืองมากๆช่องเราจะถูกติดลบ พอช่องเราถูกติดลบช่องเราจะถูกติดแดงนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเสี่ยงต่อการบินมาโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่พามาดูเลยครับก็คันนี้นะครับนี่ที่เห็นนะครับผมก็เป็นเจ้าบักแดงอวบนะครับซึ่งทุกอย่างนะครับยังคงเดิมเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ชุดสีนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็พี่ได้อัพสเต็ปอะไรไปนิดหน่อยนะครับก็คันนี้ที่ของแต่งก็คือมีชิวใสนะครับชิวใสอันนี้ซื้อมาประมาณพันหนึ่งนะครับพันหนึ่งแล้วก็อันนี้สีทองนี่เก็บข้างอู่มาใส่นะครับ อันนี้สีทองก็เก็บข้างอู่มาใส่เห็นไหม แล้วก็ปั๊มซ้ายปั๊มขวาที่เคยมีเนี่ย ช่างท็อปบอกว่าลูกสูบมันแตกนะครับลูกสูบมันแตกคือมันเอาตากแดดไงแล้วมันเก่ามันแตกก็เลยอ่ะ งั้นก็เอาของเดิมมาใช้ก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของแฮนด์ก็ยังเป็นแฮนด์ตัวเดิมนะครับที่เราเคยใส่กันนะครับเบาะก็เป็นเบาะอันเดิมนะครับเบาะเอกนาทองนะครับผม ก็เฟี้ยวนะ พี่เป็นคนชอบแบบพี่ไม่ชอบเบาะสูงพี่เป็นคนถ้าทำรถเนี่ย พี่ชอบรถที่แบบว่าเตี้ย ยางเล็ก เบาะบางอย่างเงี้ยพี่ชอบเป็นคนแบบอะไรบางๆเงี้ยนะครับพี่โคตรชอบเลยมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อครับแล้วก็คันนี้ ก็จะมีไฟหน้านะครับไฟหน้านี้ ซื้อต่อเข้ามานะครับรู้สึกว่าจะประมาณ กี่บาทวะ น่าจะประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับเนี่ยอันเนี้ยตัวเนี้ยน่าจะน่าจะหมื่นกว่าบาทนะครับทุกคนแบบแพงแพงจริงนะครับทุกคนจริงๆแล้วอ่ะก็คือถ้าพูดตรงๆเลยก็คือแบบ เอาไฟไปทำอ่ะสองพันแหละ กินเหล้าหมดกันเป็นหมื่นเลยคืนนั้นแบบสนิทกันไงอืมชอบไฟก็จะสวยนะครับจะเป็นเส้นแบบบางๆเลยเห็นไหมเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม มันจะเป็นเส้น ปั๊บเลยเปิดดินี่เห็นไหมเป็นเส้นแล้วโคมข้างในเป็นสีดำนะครับปกติมันจะเป็นสีใสใช่ไหมแต่อันเนี้ยพ่นเป็นสีดำเห็นไหมสวยสวยหรูสวยหรูแล้วเวลาเราเปิดไฟพามาตรงนี้ก็จะกระพริบด้วยเดี๋ยวนะมับมับเห็นไหมข้างบนก็ติดนะครับแล้วข้างล่างก็ติดด้วยเห็นไหมครับเออค่อนข้างที่จะสวยมาดูที่ไฟท้ายเหมือนกันนะครับ นี่เป็นไฟแต่งเวลาเราเวลาเรากำเบรกมันก็จะกระพริบป้าเดี๋ยวพี่พาไปดู มาบนี่เห็นไหม นี่คือพี่ต้องบอกกันเลยว่าไฟแบบเนี้ยแม่งไม่ดีต่อทุกคนนะครับแต่คือกูชอบอะครับมันก็เรื่องของกูไว้ซะนะครับผมแล้วก็ถ้อยเสียนะครับถ้อยเสียก็ยังคงเป็นของ ท่อข้างวัด ท่อข้างวัดถ้าคนขอนแก่นรู้ท่อข้างวัดค่าผ่าสามร้อยนะครับผมสามร้อยบาทต้องบอกว่าเป็นท่อผ่าหมกนะครับพี่ชอบพี่ไม่ชอบเสียงดังนะครับ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยคือถ้าเสียงดังปั๊บเนี่ยมันจะ มันจะไม่เฟี้ยวอ่ะซึ่งถ้าจะให้เฟี้ยวก็ให้แค่เจ้าบักโน่เฟี้ยวก็พอนะครับผมบักโน่นี่ดังแรงมากนะครับท่อกับบักเอ็มแล้วก็พี่ได้ทำการไปทดสอบจับ จี พี เอส ดูหลายๆอย่างแล้วก็รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวพี่จะหมอบทั้งคู่เลยนะครับพี่จะพาไปขี่ทั้งคู่เลยแล้วคันนี้ก็ยังเป็นโช้ค วาย เอส เอส นะครับผม วาย เอส เอส แท้นะครับแล้วก็นี่เพิ่มเติมคนเห็นเปล่า คอกองเย็ดโด คอกองเปลี่ยนแล้วนะครับผมคอกองเปลี่ยนแล้วแล้วก็ลิ้น ลิ้นเนี่ย ลิ้นก็เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นลิ้นกี่มิลวะ นี่นี่เห็นไหม ข้างในอ่ะเออ ลิ้นรู้สึกว่าจะเป็นลิ้นสามสิบ ลิ้นสามสิบแล้วก็เปลี่ยนตัวปรับจูนอันนั้นใหม่ด้วยจูนรอบเดินเบาอะไรพวกเนี้ย เปลี่ยนใหม่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนท่อกองแล้วก็ง่ายๆเรามีแคมลูกนึง มีแคมอันนึงแล้วก็เราก็เปลี่ยนลูกสูบเป็นไซส์ห้าสิบเก้าลูกห้าเก้า แคม แล้วก็ ลิ้น ลิ้นสามสิบคอลีดสั้นเออแล้วก็ตัวปรับจูนนะครับผมส่วน ชุดข้างนี้พี่ใช้ชามเป็นของน้าอ๋อเจ็ดเจ็ดนะครับน้าอ๋อเจ็ดเจ็ดแล้วก็ ข้างหลังเป็นเฟืองท้ายสิบสี่ตัวเดียวนะครับแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ คัดทองแดง คัดทองแดงนะครับสายพงสายพานอะไรใหม่หมดเม็ดไล่อยู่ตอนนี้ สิบสอง เท่าไหร่วะ สิบสองกับสิบสาม หรือสิบสองกับสิบสี่เนี่ยแหละครับก็คือพี่จะพี่จะไล่พี่จะเป็นคนชอบไล่เม็ดแบบว่าห่างกันเบอร์หนึ่งแบบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสามกับสิบเอ็ดสิบสาม สิบสองสิบสี่อย่างเงี้ยพี่จะชอบไล่อย่างงี้นะครับผมคือมันน้ำหนักมันเข้ากับตัวพี่นะครับแล้วก็ล้อ ล้อก็ยังคงเป็นสีแดงเหมือนเดิมยางเหมือนเดิมครับ Is my Dutch นะครับผมสำหรับรถเล็กนะครับก็ พี่นี่เห็นไหมด้านนี้ก็จะเป็นดุมเจาะนะครับผมนี่ดุมเจาะเฟี้ยวๆเลยนะครับดุมเจาะเฟี้ยวๆเลยแล้วก็ ข้างหน้าก็เจาะเหมือนกันนี่แล้วก็มีจานเหมือนเดิมนะครับผมก็คันนี้พี่บอกเลยว่าหมอบ จี พี เอส เนี่ยพี่บอกเลยว่าน่าจะมาแน่นอน จี พี เอส เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับถ้าความไวจริงๆความเร็วจริงๆที่หน้าปัดรถพี่ว่าน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบน่าจะประมาณนี้ได้ใครที่ไล่รถนะครับใครที่ไล่รถ พี ซี เอ็กซ์ ลูกห้าเก้า ลูกห้าเก้าธรรมดานะครับมีแค่ลูกห้าเก้ามีข้างได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบคอมเมนต์ข้างล่างให้หน่อยครับว่ามึงทำยังไงนะครับเพราะว่าพี่พยายามลองแล้วนะครับมัน มันไม่ถึงว่ะ สุดเต็มที่ก็ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบนี่คือหมอบแบบหมอบ เป็นโลอ่ะอืมหมอบเป็นโลอ่ะได้ร้อยห้าสิบคือพยายามทำกันแล้วก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับช่างหรือเปล่านะครับแล้วก็หลังจากที่บอกนะครับเดี๋ยวรอช่างโตยรอช่างโตยได้ของครบเราจะเอาคันนี้ไปทำกับช่างโตยเพราะพี่ตั้งใจจะทำ หกหกชักห้านะครับ เพราะพี่ขี่รถแบบว่าไอ้นี่ไม่เป็นแบบเล็กๆอ่ะมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันหน่อยครับก็คือมันก็ไม่ได้ดังอะไรหรอกรถคันนี้เนาะมันก็แบบเดิมๆอ่ะสไตล์ผ่าหมกอ่ะทุกคน เนี่ย สไตล์ผ่าหมกอ่ะเห็นปะเห็นปะ เนี่ย เนี่ยรอบจะไม่จัดเท่าไหร่นะครับเพราะพี่ไล่พี่ไล่เอาความเร็วท้ายเห็นไหม เห็นไหม เออประมาณเนี้ยถ้าเราถ้าเราลองถ้าเราลองดูเข็มไมล์ตรงเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยรู้หรอก ตัดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแต่เขาบอกว่ารถพวกเนี้ย ถ้าเราจะมาดูการตัดที่ไอ้นี่ไม่ได้นะครับบางคนแบบชอบแบบเบิ้ลตีนเปล่าแล้วไอ้เชี่ยรถกูตัดหนึ่งร้อยห้าสิบแต่พอไปวิ่งจริงๆรถมึงขึ้นยังไม่ถึงหนึ่งร้อยสามเลยสู้ลมไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ใช่ครับแต่รถพี่คือสู้ลมแน่นอนนะครับพี่บอกเลยว่าสู้ลมแน่นอนเพราะว่าพี่ได้ไปหมอบมาแล้วแล้วก็ลองใส่หมวกด้วยแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับใส่หมวกคือนั่งขี่อย่างเงี้ยนั่งขี่เลย นั่งขี่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คันเนี้ย แต่เดี๋ยวพี่จะไปอัดอัดวิดีโอให้ทุกคนดูดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะว่าโม่ว่ะเดี๋ยวจะว่าโม่ว่ะนั่งขี่ถ้าหมอบก็ร้อยห้าสิบแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเพียงงงแค่ว่าคืออยากรู้ว่าลูกห้าเก้าข้างเต็ม ไม่มีชักนะครับลูกห้าเก้าไม่มีชักข้างเต็มวาล์วเดิมมึงทำยังไงวิ่งร้อยหกสิบ อยากรู้จริงๆถ้าใครทำเป็นก็คอมเมนต์ข้างล่างนี้ด้วยหรือ inbox มาหาพี่ด้วยที่จิโชค Facebook ที่ติโชคบุตรจันทร์เพราะผมอยากรู้จริงๆว่าคุณทำยังไงถ้าแบบใครมีความรู้ดีๆก็แบ่งปันหน่อยเพราะว่าเนี้ยคือผมบอกเลยว่าผมไล่เองนะครับ คือไล่เองทำเองอยู่ที่บ้านเลยก็จริงๆไม่อยู่ที่บ้านแล้วให้พี่ท็อปเลยทำให้แต่ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบทำเองแล้วเพราะว่าพี่ซื้อเครื่องมงเครื่องมือมาครบเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวปั๊มลมชุดบล็อกเดี๋ยวพี่จะซื้อมาไว้เลยเพราะทุกคนก็อาจจะอยากเห็นว่าไอ้เฮียกูก็อยากทำรถบ้างกูก็อยากทำนี่บ้างพี่แบงค์แม่งส่งช่างทำอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าอะไรถ้างั้นเอาอย่างนี้ อะไรพี่จะสั่งกับช่างโตยมาแล้วเราก็จะมานั่งประกอบเอง โอเคไหมอยากจะได้เห็นไปด้วยกันว่าการประกอบแบบนี้เราวิ่งอย่างนี้การประกอบแบบนี้เราวิ่งอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวจัดให้กับเจ้าบักแดงอวบคันนี้ก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพิ่มไปที่ทั้งหมดกดกระดิ่งปั๊บเพิ่มไปที่ทั้งหมดกดกระดิ่งปั๊บเพิ่มไปที่ทั้งหมดแล้วก็กดติดตาม Facebook ฐิติโชค บุตรจันทร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จะมาบอกว่าเจ้าบักแดงอวบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาออกไปหมอบกันแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องเบลกำลังมานะรออยู่แล้วดูนะรถเต็มบ้านนะน้องเบลอยากจะลองคันไหนได้หมดอ่ะอืมอยากจะลองคันไหนได้หมดอ่ะโอเคครับผมไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ